สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี อี พี ห้า แมนค่ะเอ้ยแมนบอย อี พี สาม อี พี ห้าค่ะ อี พี ห้าตามล่าหาเห็ดไข่เด้อค่ะเด้ออยู่ที่โพนทรายแต่ก่อนจะพอเห็ดไข่กับพอเห็ดผึ่งหวานอีกก่อนแล้วค่ะ ใหญ่โคกใหม่ครับรถมาอีก โคกเดี่ยวแหละแต่กวงใหญ่ไพศาลแห้งค่ะ
ไปพุ่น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 อีกหมู่หนึ่ง
ไป ตัวนี้แหละแซ่บโอ้เถาตัวนี้ ตัวนี้บ่เถาบ่ตัวนี้บ่เถา
เขาก็เอา
อะไรเก็บบัวเขาไปทางไหนอะไรอย่าไปใกล้กันเด้อมื้อนี้มาหน่อยคน ขาลายดอกตุ่มๆเห็ดขาวนี่
เอาโอ้เลี้ยงกันเลยพี่น้องไปไปเมืองพี่น้องเก็บเอา
เห็ดขาวดิน โอ้ อ๋อ
พุ่นครับดอกหนึ่งพี่น้อง
หลายผักเก็บเลี้ยงแถวไปเลย
เลี้ยงกันใส่ลายเลย
พี่ อุ้ย
เออ
พี่
ของน้ำของน้ำ
พี่ เอามาเลยกับหมานหลาย
เอาเลยเก็บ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  เป็นทางเลยพุ่นพุ่นพุ่น
ไป
นั่นนั่น
นี่
นี่แม่ดอกหนึ่ง
อุ้ยนี่ พี่ อุ้ย หลายหลายหลาย พี่
ห่วย
พี่เอ๊ะ
ไปเบิ้งพี่น้องเอา
นี่
เก็บเก็บ
เครื่องตาจ่อย
โอ้ยบ่ง เกี่ยวกันพี่น้อง
เต็มเลย
อู้พุ่น
พูด
อุ้ย
หลายหลายหลาย
ซ้ำกันกับป้าบ้านผือน่ะ
งามกลัวอยู่
โอ้ยมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง
อืม
อันนี้ดอกงกพี่น้อง
<laughs> ลงงกหน่อย เออเห็ดปูด นี่
เก็บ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 
ขามันซอสอ ได้บวยแล้วโผล่เห็ดไข่
ห่วย
โอ้ คือดวงดีเถอะ นะ
มานไผมานมัน
จังว่าแหละ
เฮ็ดอหย่างนี่
เห็ดผงหวาน
อ๋อเฮ็ดเพิงอันนั้น ดอกงามเนาะ
แซ่บกว่าเห็ดอันนั้นอีกมันอ่อน
เมียน
อืม
อืม นี่
นี่ข้างหลังนี่เน่าดอกหนึงเห็ดแหวน
เอาแม่เอาแม่ยายเอาแม่
เอ้าเอ้านั่นเน่าบัก
นี่
บ้านเป็นแฟง เก็บเอาลูกเก็บเอาเห็ดพอเด้อ
ไห้
นี่
ฮะ
ดอกบักไงเลย
ห่วย
โอ้แล้วก็
คือหมานแต่ผู้เดียวแท้ โอ
เปิดเจอเลย
้
เอาคือบ่สิเออเอาคือบ่หมา
ย ยายบัวคือเป็นเก่าเป็นสิบแต่ว่า
คุณได้เห็ดอันนั้น สองดอกคู่กันนั่น
เฮ็ดหยังโอ้เฮ็ดเพิ่งหวาน
เห็ด เห็ดขี้หยอด
เอาอีกแล้วแล้วพออีกแล้วพี่น้อง
มานี่เฮาเอาสี่อันนี้ละแหละสี่เป้าให้ละ
อืม อืม โอ้ยหมันหมันจ้า นั่นแหละ
อืม
วันนี้แงะมาทีเลยเลี้ยวเห็นกับไส้เขาเห็ดนี่ก้อน
ลากอีกลาก
อืม
พออีกแล้วดอก
โอ้ยดอกนี่ก็งามคือกันเลย
อืม
เขาคือประมาณเนี่ยวะ
จาก
มันหมันเด้อจ้าอะจุ๊บจุ๊บ
ไหนเนาะ ปล่อยแต่เฮ็ดน้ำมันกับปู
นี่ครับพี่น้อง ยายบวยเอาเห็ดไข่ พวกผมเอาเห็ดดินเห็ดข้าวแป้ง
เอาไป
เอาเบิร์ดเลยพี่น้อง
นี่ดอก เอาไปเลย
เก็บไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เฮ้ยบง มีแน่แหละพี่น้องธรรมชาติ
อืมโอ้
หาไปเรื่อยๆพี่น้องห้าหมัน ห้าหมันเห็ดไข่ <laughs> คือยายบวย เห็ดนี่ก็แซ่บเพื่อกันนี่แหละครับนี่แหละครับ เป้าหมายที่มาก็เห็ดอันนี้แหละ
เลยมาเกาะอันนี้ไว้
จาก
มาโตะไว้
ดีอุบัติ ดีดี เอาเก็บเก็บเก็บ
เห็ดกระเป้งงามๆ
งามงามดอกนี้งาม
อืม ยายบัวคือเก็บแต่บ่งเดียวอ่ะ
ดอกนี้
มันมันมัน อืม อึบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเห็ดดินกัน ไปมึงเห็ดเผิงพี่น้อง โอ้ดอกนี้งาม เก็บพี่น้อง
เออ
อันนี้ดอก
นี่มันนี่
ขาไปใส่
นี่ได้ขามัน
อ๋อขาหลุด
เอาหลุด
ลมพัดเนาะ
อืม นี่นี่
นี่พี่น้อง
โขงงาม
ง่วงงามคู
ของแซ่บโอ้ย
หัว โอ้ แซ่บอีดี อันนี้ก็แซ่บครับ
อ๋อ
เน้นผงชูรสจักหน่อย
พี่ นี่แต่ดอกไงอู้โทษ ตั้มตั้ม
ใส่ ใส่อืมเอามามา
อุ้ยพุ่นพุ่นพุ่นเฮ็ดเพิงบ้านอีกดอกนึงพุ่น
ใส่ใส่ไปไปไปมึงพี่น้องไปมึงครับพี่น้อง นี่เผิงหวาน ที่เท่าพี่น้อง เอามาเอา
สิเอาให้คันอยากได้
งาม
อุ้ย
เห็ดข้าวแป้งเห็ดดิน มีแต่ดอกงามๆครับพี่น้อง
ผึ่งหวาน สุดยอดไปตาต่ำเนาะ
สุดยอดเลยอันตำ
หลายอีหลีพี่น้องเอ้ยเก็บจนบ่อยากเมื่อเหือนเลย อืม เห็ดผึ้งนะคะ
ครับ
อุ้ย
พุ่นพุ่นดอกหนึ่ง
มวนมวนมวน
เฮ็ดปุ๊บทำอยู่ดอกไงเนาะ
อ๋อ มวนมวน
<laughs> ดอกงาม อันนั้นอีหยังนั่น
เขาจี้เขาจี้
ออกว่าเขาจี้
บ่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 อยากได้
แน่เรียก
อีพอพี่น้อง
ป๊าด
อุ้ยเห็ดผึ้งหวานมันโตเต็มที่มันอันนี้ แบบว่าพอดีเลย
นี่แหละเห็ดเผิงหวานไอ้ที่ว่าพวกผมไปเก็บอยู่บ้านหนองแวงที่ว่าเอาไปเฮ็ดส้มตำพี่น้อง สุดยอด หือ เขาเป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พี่น้อง
ถึกใจหลาย
พูน พ่อ เอฟ ซี
โลบาดไก่เลือดเคียง <laughs> ไอ
มาไกลปานใดก็ยังพอกันคือเก่าล่ะครับ
อำเภอสนม อำเภอสนมมานี่คือกันเด้อค่ะเด้อ
เขาหามาแล้ว
นะนะ
ไปไป สามสามแยกที่เฮามานะ
แม่น
อ๋อเพิ่นพึ่งมา
เขาไล่คนเข้ามา
อืม
เวลาบ้านหัวหน้าเขากำลังสิออกไปอีกละขั้นหนึ่งใช่ปะ
อืม
แต่รถ รถแต่จอง
อืม
พูนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพูนดอกหนึง อู้ฟังนี่เฮ็ดกะหลายคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
หลายอยู่หักบ่หานยางใกล้รถดอกค่ะพี่น้องยางไกลๆ
บ่ดอกมันงาม
บ่เคยมา
ดอกมันงามดอกมันงาม
เนียน เออขวน ตุ่มเห็ดไข่หน่อย
รถอาจองออกมาแล้ว
ฮะ
รถอาจองออกมาแล้วหนู
นะ เดี๋ยวเราเห็นรถเฮาแล้วก็จอดดอก
เดี๋ยวก็มาเห็นรถหมู่เฮาดอก
อืม เห็ดไข่เพิ่น
อืมอืมเก็บเก็บเก็บ
อืม
ไข่บ่ไข่ก็เก็บ
พี่
เพิงบ่เพิงก็เก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดอกตุ่มนี่เห็นบ่นี่ นี่ นี่ เก็บไก่ก็มี
เอาเก็บไก่ก็เอาน้ำเก็บที่หลังก็ได้บ่เป็นหยัง
เก็บตกนะ
เอาไปครับไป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 
ยายหยาดเด้อ
เอองานงานงานเลยยาย
<laughs>
ยายหยาดเด้อ
โอ้
คุณนะพี่น้อง เอาซองระยะยาวเลย อู้เอาเลยเอาเลยเอาเลย ดันไว้แล้ว
แก่หยาดน้ำมือน้ำตีนทายเขาคิดซื่อๆดอก
เออ
ให้เขาหัวขวนละ
ของแต่ไง
เห็นแล้วของแท้พี่น้อง
ทีมัน
เอา แต่พอท่านได้ของทำของยายเบื่อ
ตอนนั้น
อ๋อ
เรียงแถวมาเลย
เพิ่นว่าเลี้ยงแถวกันเลยเพิ่นนะพี่น้อง ไหนมีจักแถวทั้งหมดแถวตรง
ซ้ายงวกขวางวก
ตัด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 
ขี่ไก่เดือน
ของแซ่บนะครับ
พี่ พี่
เห็นแล้ว
ที่ โลกไง
ไงวะ
โอ้ย เอาเร็ว เห็นแต่ว่าเหาะรูปร่างอัปลักษณ์อย่างเตะหัวซักหัวขวม้
เฮ ย นี่แหละเท้าเงาะซ่อนรูปอะ เฮียเต็มพ่นอยู่พี่ พี่น้อง ของแซ่บจะบอกผู้ใดเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ใช่เรา
จะบอกจะบอกผู้ใดเด้อว่าเห็ดขี้เถ้านี่แซ่บแซ่บ บอกค่อยๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นจะได้ยิน
ปลาใหญ่ล่ะ
ย่างสวนกันสวนซานสวนซานเด้อพี่น้องสองคน
ใหญ่ล่ะ เห็นอยู่
บ้านประตูอยู่
อืม
ดอกงามแปงๆอยู่
พี่
ใช่ละ
บ่เอาหัวมัน มันได้หลายละเฮ็ดดัง
นี่บวยเหลือกเช้าเอาเห็ดเขาจีล่ะ
เนี่ย
ยายบวย เพอเวอร์ โอ้ย ดอกกระดอกเทาๆเฮ็ดละโงกเหลือง
<laughs> ดอกเท่า
โอ้ยมวนดิเฮ็ดนี่ออกหลายอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง
มวนมือนี้เก็บ เก็บมวนอีหลีครับพี่น้องมือนี้มวนแห้ง
หันมาอีก ให้ข่อยฮื้อน้ำแน่เท้า แต่ละเท้า อือ อือ
มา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 ง่ายมาเร็ว
อือ ใจเพิ่น อืออือ
ๆหอยบ้างแห้งหลาย ละ
เห็ดไข่แล้ว
เริ่มมาแล้วพี่น้อง
โอ้ยค่อยๆจูบสองมือดอกยานมันใจขาด
หอยหอดเฮือนได้ยีหลาเด้อ เอาหอยง่ายเอาเบิดแล้วพี่น้อง แม่นหยัง
เออ
โอ้นี่งามงามงาม
อยู่นี่จ้า งาม
<laughs> สิเต็มตาหน่อยแล้วครับ เอา
มันคือจัง เนี่ย แม่งบุ
อืมดอกน้อยยังสั้นเลย งาม นี่ เฮ้ย งัดเบาๆงัดเบาๆ ใบเพิ่นแห้งเลย เฮ้ยดอกไง ของหวานของแซ่บ งามแห้งพี่น้อง งามงาม
พี่น้องบ้านนานวลก็หาอยู่นี่เอง
หาสู่กันไป กลับพร้อมกัน ขี่รถน้ำกันเป็นขบวนไปเลยครับ นี่ครับพี่น้องดอกหนึง
โอ้ยยังหลงเหลืออยู่นะ
ช็อตเด็ดเฮ้ยช็อตเด็ด
อืม
เฮ็ดละโงกหยังครับนี่
โอ้ขาว
หอยคือดอกน้อยแต่ว่า
เนาะ
อืมงามงามพี่น้อง
อืม
นี่แต่ดอกงามๆเลยพี่น้อง
อืม
มือนี่ มือนี่ดิ
สุดยอด
เต็มเลย
มาพี่
ใส่ ไปเบิ้งพี่น้องไปเบิ้ง เฮ้ย สวรรค์เฮ็ดดิ
ขาลายห่วยเอาแต่ดอกก็ได้
เก็บเห็ดมวนแห้งพี่น้องมือนี่
มวนจด
บอกอยู่เดี๋ยวนี้ผมอยากจกมือไปในจอกล่องเราดึงแขนซากแขนพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำกันนี่บอกอยู่เดี๋ยวนี้
ห่วยหัววิทยานแถวบ้าวิทย์ เหลือใจเห็ดมันปูเงานี่มันใหญ่ เออถึงเห็ดมันปูนี่หลายหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่เก็บเอา หลายแห้งเพราะว่ามื้อนี้มีสิทธิ์เลือก
ต่างประเทศเพิ่นเอิ้นเห็ดหยังเอา
เห็ด
เอาอ่านจำได้
คาราเมล จำบ่ได้อีกแล้วเห็ดหยังเกาะ
เห็ดนี่วะแม็ก
คันทะเลนเออคันทะเลนเออ แม่น
แม็กทาเรล
บอคันทะเลน น่าสิแม่
คันทาเลล
แม่นเนาะพี่น้องคันทะเลน มวน มามามาตามมา มวนมวนมวน ปึ๊บ ขาวขาวๆ โอ้ย
โอ้ ยงามแต่ว่า
งามแห้งทองเนี่ย
หวานจั่ว โอ้ดอกนี้ก็งามครับ เห็ดเพิงเห็ดไข่เห็ดหยังอีกนั่น
ใช่ อันนี้เฮ็ดขีดลุยหน่อยไผสิไปเอา
ดิ
วันดีพี่น้องเอ้ย อืม สะอืดสะอ้อนน้ำสาวเจยบ่ นี่แหละค่ะพี่น้องเฮ็ด อี พี สองโอ้ยบ่แมน อี พี สี่ สาม สี่ ห้า หก <laughs> ลืมแล้วแหละค่ะพี่น้อง
หนวด หนวด
นะอืม
เช็ดออกมาเออเออ
นะ ได้เต็มตาหน่อย ตานี่กับบ่แมนปริมาณรวมๆเลยค่ะแนนหลายประทับใจค่ะพี่น้อง พี่น้องร้อยเอ็ดเอ้ยขอบคุณเด้อค่ะเด้อเฮ็ดเจ้าหลายหลายจบคลิปไปเพียงส่ำนี้แหละค่ะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะฝนตกแล้วลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมติดตามคลิปหน้านะครับเด้อขอบคุณทุกแรงกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผม
<laughs> ต้องมาอีกแท้เลยนี่คือ
มืออื่น
เฮ็ดออกเรื่อยๆ
มืออื่นนี่มานี่มันสิออกเฮ็ดละโงกเลยนี่แม่เบิ่งเฮ็ดละโงก
อืม
ไปครับพี่น้องกลับแล้วครับ
ค่ะ
บ๊ายบาย